หมดยุคเคลือบเซรามิกอย่างเดียวแล้วค่ะ Toyota Corolla Cross คันนี้ เคลือบเซรามิกพร้อมติดฟิล์มชุดหน้า เคลือบเซรามิกมีการเตรียมผิวแบบ mirror finish หรือการปรับผิวส้ม จะทำให้สีดูเงางามและดูมีมิติมากขึ้นค่ะ และฟิล์มกันรอยชุดหน้าคันนี้จะมีชิ้นฝากระโปรง กันชนหน้า โคมไฟหน้า แก้มซุ้มล้อ และหูกระจกค่ะ และยังมีฟิล์มกันรอยภายในและจุดเสี่ยงครบชุดค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ตามเบอร์ด้านนี้เลยค่ะ โทรมานะคะ